พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า รบกวนสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งเด้อ อันยายดอกเมื่อยเมื่อย มื้อนี้เมื่อย เฮ็ดงาน 4 ตันพุ้นน่ะ ก็เลยอยากกินเผ็ดๆ จ้า ก็เลยน่ะ เนี่ย ข้าวจักสิได้กินบ่กินดอกจ้า เมื่อยอีหลีค่ะ เมื่อยคักๆ เมื่อยอีหลีเหรอ เมื่อยกะด้อกะเดี้ย เว้าบ่อยากอายล่ะ แต่ว่ากินหลายก็บ่ได้บัดนี้ คือจั่งบ่อยากข้าวอยากน้ำนี่จ้า ทั้งไข้ทั้งหยังทั้งเมื่อย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ย้านเพิ่นไล่ออก เพิ่นขอร้องมาพร้อมล่ะ นั่นนั่นนั่น ย่องเจ้าของ บัดที่นี่ อันยูทูบเบอร์ ยูทูบบ้าก็บ่ทันได้เป็น งานประจำก็สิไล่ออกอีก โอ้ย ตายโคโลเนาะ ขอเฮ็ดงานประจำก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ขอกำลังใจสู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ ยายดอกก็สิกินประมาณนี้ละมื้อนี้ คือบ่หิวข้าวหิวน้ำ มันเมื่อยหลายแม่จ้า สามมื้อสี่มื้อ บ่แม่นสามมื้อ แต่วันจันทร์มาเนี่ย ฮอดมื้อนี้เว้าบ่อยากอายนะจ้า เว้าบ่อยากอายเลยเนี่ย อันนี้ตำโคราชเด้นี่ หังบ่ใส่บักถั่ว ตำปลาแดกใส่น้ำตาลมื้อนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าวิววิววิวว่าบ่เอาเผ็ดปานใด เผ็ดอยู่จ้ะ ก็บ่ปานใด ลดปริมาณจักหน่อยหนึ่ง กินกับอันนี้ละ อันนี้ละ อันนี้ก็เฮ็ดเองนั่นนั่นนั่น อ้างอีกแล้ว อ้างอีกแล้วว่าสิ คนมันมักอ้างนะจ๊ะเนาะ คนมันมักอ้าง นั่นล่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ I love you เด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจทุกอย่างเลย ทุกคนที่ส่งมา ยายดอกสิส่งกลับไปให้ ให้มันได้แต้มได้เงินได้ทองคือกันละ บอกไปยังไงล่ะค่ะ เงินยูทูบจักสิได้เท่าไหร่ดอก เอาของแท้แน่นอนก่อน เฮ็ดงานประจำก่อนค่ะ <laughs> แต่ก็ขอกำลังใจด้วยค่ะ I love you, I love you, I love you. See you everybody. I love you.